คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ ERDI CMU นะคะ ได้ร่วมก๊วนกูรู งานสัมมนาวิชาการเครือข่าย มหาวิทยาลัยขับเคลื่อนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือว่า Driving Net Zero Campus นะคะ ซึ่งจัดโดย สอวช และเครือข่ายมหาวิทยาลัยยั่งยืนแห่งประเทศไทย ที่ได้มีการระดมผู้เชี่ยวชาญ ถกเป้าหมายขับเคลื่อนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ในงาน อว.แฟร์ 2024 ค่ะ ตามที่ประเทศไทยนะคะ ได้มีเป้าหมายในการขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันเพื่อสร้างพันธมิตรและเครือข่ายการวิจัย รวมถึงการสร้างเครือข่ายในพื้นที่มหาวิทยาลัย ขับเคลื่อนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ เพื่อให้การดำเนินงานขับเคลื่อนเชิงนโยบายนี้นะคะ ได้ต่อยอดนโยบายของกระทรวงอว.และยุทธศาสตร์อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือว่า สอวช นะคะ ได้ร่วมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยยั่งยืนแห่งประเทศไทย หรือว่า Sun Thailand ภายใต้ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย จึงได้จัดกิจกรรมงานสัมมนาวิชาการเครือข่ายมหาวิทยาลัยขับเคลื่อนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Driving Net Zero Campus ภายในงาน อว.แฟร์ เมื่อเดือนกรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ โดยได้มีการเสวนาในหัวข้อแนวทางการขับเคลื่อนเพื่อบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน Net Zero Campus ค่ะ ซึ่งเป็นเวทีที่ได้มีการรวมเอาความเห็นของผู้เชี่ยวชาญและก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนดังกล่าวค่ะโดยรองศาสตราจารย์ดร.สิริชัยคุณภาพดีเลิศนะคะ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้มีการเสนอถึงการดำเนินงานของโครงการเครือข่ายมหาวิทยาลัยขับเคลื่อนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของอว.ประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะ โดยมีการตั้งเป้าหลักในการพัฒนาแพลตฟอร์มเครือข่ายมหาวิทยาลัย Net Zero Campus ขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยไทย ไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือว่า Carbon Neutrality นะคะ และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ พัฒนาฐานข้อมูลด้านการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของเครือข่ายมหาวิทยาลัยในประเทศไทย เพื่อที่จะพัฒนาต้นแบบการดำเนินงานด้านพลังงาน และการจัดทำสมุดปกขาวค่ะ เพื่อเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ก็มีผู้บริหารแล้วก็ผู้ประสานงานหลักของหน่วยงานในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมรับฟัง โดยรองศาสตราจารย์ ดร.ศิริชัย คุณภาพดีเลิศ ผู้อำนวยการ สถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ รวมถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐนีวรยศนะคะ รองผู้อำนวยการ ก็ได้มีการบรรยายเปิดตัว Driving Net Zero Campus เพื่อให้ทราบถึงข้อมูลพื้นฐานและหลักการที่สำคัญในการพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์ม การทำฐานข้อมูลด้านก๊าซเรือนกระจกของเครือข่ายมหาวิทยาลัยค่ะ โดยมหาวิทยาลัยที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้ที่ www.netzerocampus.org เพื่อเข้าร่วมในการจัดเก็บข้อมูลดำเนินการ และเสนอชื่อผู้ประสานงานหลักของหน่วยงานค่ะ เพื่อให้เป็นส่วนร่วมนะคะในการดำเนินงานโครงการเครือข่ายมหาวิทยาลัย ขับเคลื่อนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในระยะแรกและในระยะต่อไปค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast